สวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดข้าวเช้าให้ป้ากิน จักเราไปไสบุล่ะตอน แต่งตัวอยู่ก็บ่จัก
ได้เมนูหยังก่อมื้อนี้สิเฮ็ดให้ป้ากิน
วันนี้แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองค่ะ
จ้ะมาเบิ่งวัตถุดิบเฮาบัดนี้ว่าเฮามีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ
เออ วัตถุดิบก็สิมีไก่ มีหน่อไม้ส้ม
อืม
มีผัก ผักอีตู่กับต้นหอม ตะไคร้ พริก แล้วก็เครื่องปรุงค่ะ มา
เครื่องปรุงเฮามีหยังแหน่เครื่องปรุงเฮา
เครื่องปรุงก็สิมีชูรส
แป้งนัว
แป้งนัวอ่ะ
เออแป้งนัวแล้วก็ปลาร้าอืมน้ำปลา
ปลาแดก แล้วก็น้ำปลาแค่นี้แหละค่ะ อาหารอีสานบ้านๆกินง่ายอยู่ง่าย
จ้ะ หม้อหม้อเริ่มเดือดแล้วบาดนี้มาเบิ่งมาเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยค่ะเอาหยังลงก่อนบัดนี้อ่าเดี๋ยวให้ไอ้เกียรติเพิ่นอธิบายเนาะเพิ่นเป็นแม่ครัวมื้อนี้
อ่า อันนี้เราก็จะเอาตะไคร้ลงก่อน
อืม
ตะไคร้ลงแล้วก็สิเป็นพริก
อ่า
โอ้ยอยากกินหอมๆพากันเฮ็ดหยังกินน้อนี่
ป๊าดสุด
ผู้ใดเฮ็ดผู้ใดเฮ็ดนี่
หลานสาวคนสวยนี่แหละค่ะ
หลานสาวคนสวยปาดร้องทั้งเพลงอัน
เดี๋ยวอย่าฝ่าเอาไก่ลงด้วยอย่าฝ่าอย่าฝ่าลูกมาทายก่อน
สิร้องทั้งเพลงให้ฟังเฮ็ดทั้งกับข้าวให้ป้ากินคือดีแต่หลานสาวนี่แหมโอ้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้ป้ากินว่าสิคิดได้จัง
ให้พี่ไปทายอยู่ในหม้ออยู่
ค่ะ
ใดคือเฮ็ดกับข้าวให้ป้ากินมื้อนี้ลูก
ฝ่าเอาไก่ลงเฮ็ดหยังยังบ่ทายเลย
คือเก่งแท้ร้องเพลงอะเก่งเฮ็ดกับข้าวก็เก่งตัวนี่
อืม บางขั้นตอนต่อไปเอาหยังลงเอาไก่ลงบ่
เอาไก่ลงละค่ะ
เอามาทายเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆนะอยู่ในหม้อเอาไก่ลงแล้วเป็นแบบใดเออ
ได้ให้ไปตายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งป้าก็เฮ็ดกับข้าวเป็น
เฮาต้องล้วนไก่ใส่เครื่องปรุงก่อนแม่นบ่
แม่นค่ะ
เออล้วนล้วนใส่เครื่องปรุงให้ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อก่อน
อื ม
อ่ะ
แล้วก็ปรุงไปเลยบ่
ปรุงไปเลยค่ะ
โอ้สูตรของเพิ่นปรุงไปเลย
อ๋อเพิ่นเฮ็ด
แป้งนัว
เพิ่นเฮ็ดบ่คือเจ้าเนาะปิ๊กเนาะเพิ่นเฮ็ดบ่คือเจ้าเนาะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
จ้าเอานี่เพิ่นอาหารอีสานเด้
อ่า ติ
แม่นค่ะอาหารอีสานนี่นี่
โอ้นี่บ่สุดสุดนี่บ่สุดเฮ็ดกับข้าวเพิ่งจะเห็นได้นี่
ใส่ปลาร้าสองช้อนบ่
ป๊าด
ใส่ปลาร้าสองช้อน
บอกเว้านำได้แม่ใส่จักเท่าใดเท่าใดเพิ่นจักสิฮู้
ป๊าดสุดเฮ็ดกับข้าวเพิ่นเบิ่งเป็นหยังคือเซ็กซี่แท้เดี๋ยวนี้
อืม แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาช้อนหนึ่ง
พุ่นน่ะเพิ่นลูบมีรูปอีหยังเต็มโตเต็มแขนบัดนี้
เออ
แกให้มันแซ่บตั้งแต่คนเฮ็ดพุ่นละเนาะป้า
อืม
พุ่นน่ะ
แล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ป๊าด
แล้วก็รอไก่สุกค่ะปิดฝาก่อน
อ
อืม
หน่อไม้ดองเราก็ใส่ทีหลังอ่ะให้ไก่มันสุกก่อน
ื ม อื ม
อืม
โอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนอันสุด
ความหมายก็คือว่า
เฮ็ดกับข้าวได้เดี๋ยวนี้
รอให้ไก่มันสุกได้ที่แล้วเราจั่งเอาหน่อไม้ดองนี่ไปลงคั่วใส่กับนั่นแม่นบ่เออ
แม่นค่ะแล้วก็จังเอาผักลง
จั่งใส่ผักลงเออเป็นขั้นตอน
แม่น
อื
สุดท้ายเอาเรารอให้หม้อเดือดก่อนเนาะค่ะเนาะ
ม
จ้า
อ่าบัดนี้ไก่เดือดแล้วเด้อค่ะ พี่น้อง
อ๋อเดือดแล้วติลูก
น้ำเดือดแล
โอ้คือหอม้แท้
ว อ่ะเริ่มหอมแล้วบัดนี้
โอ้ยหอมหอมเครื่องปรุง
บาดนี้เฮาก็สิเอาหน่อไม้ส้มนี่ลงไปเลยค่ะ
ป้าก็สิยืนเบิ่งหลานเฮ็ดแล้วบัดนี้
แล้วก็เอาหน่อไม้ดองของเรานี่ลงไปคั่วกับไก่
อืม อันนี้มันเป็นอันแกงไก่ใส่หยังก็ลูกเนาะ
ใส่หน่อไม้ส้มค่ะ
อ๋อหน่อไม้ส้ม
แม่นใส่หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองนี่ก็เป็นหน่อไม้ดองสาวแหล่
อืม อื
เอามาแต่บ้านเพิ่นเอามาฝากเฮ็ดเองค่ะ
มเฮ็ดเองบ่ติ
อันนี้เป็นแบบ
อืม
สูตรบ้านๆสูตรออร์แกนิกไปเลย
อื
อืม
มป้าหนูก็เฮ็ดกับข้าวอันเป็นคือกันบ่ป้าก็บ่ฮู้ได้นี่ว่าหนูเฮ็ดกับข้าวเก่งปานนี้
มันก็ต้องเป็นแน่นอนแล้วเนาะค่ะป้าแม่สีบ้านสีเรือนจักหน่อยเพิ่นว่าได้ลูกได้ผัวเฮ็ดกับข้าวให้เขากินบ่เป็นตายพอดี
เออแม่นนั่นแหละ บ่อันมันก็ป้ามองหนูเนาะหนูเก่งทุกอย่างบ่ว่าอิหยังร้องเพลงก็เก่งบุคลิกการแต่งตัวการไปการมาเจ้าของแต่ป้าก็บ่ฮู้ว่าเจ้าเฮ็ดกับข้าวเก่งปานนี้แหมเออบ่ฮู้ว่าเฮ็ดกับข้าวเป็น
ค่ะ ก็ต้อง
โอ้ยคือดีแต่ผู้ใดได้เป็นไปเป็นอันเป็นเมียคือสิดีเนาะได้ผู้ใดอันได้เป็นลูกไผ่คือสิดีเนาะเฮ็ดเป็นทุกอย่างเอาโลด
โอ้ย
อืม
อยู่ไสน้อแม่ย่า
บัดนี้ บัดนี้อันร้องเพลงก็เสียงม่วนเก่งเฮ็ดกับข้าวก็เก่งบัดนี้เว้าอีหยังก็บ่เครียดแต่พ่อแม่พี่น้องสิด่าสิเว้าจังไดก็บ่เครียดได้หลานข่อยเออมันหัวยังมันยิ้มอย่างเดียวเด้เออมัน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 บ่เครียดดอกคันเว้าอิหยังมันเนี่ยมันมันสิเครียดผลทีหลังเวลาถามมันมันสิบ่ปากเวลาเฮาเว้ามันบ่เถียงดอกอืมบัดนี้เวลาเว้าจังซี่มันบ่เถียงมันบ่เครียดดอกเวลาพุ่นน่ะมันสิไปหลบเครียดผู้เดียวเวลาเฮาถามหยังมันสิบ่ปากแสดงว่ามันบ่พอใจเฮาแต่มันบ่เถียงเฮาอะนะจ๊ะอืมเออคือดีแท้
อันนี้รอให้หม้อเดือดก่อนอ่าถ้าให้หม้อเดือดแล้วก็จะใส่ผักลงไปเป็นอันว่าเสร็จพิธีค่ะ
อืม อ๋อเออเนาะป้าป้าคือเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นคือหลาน
<laughs>
ป้าเฮ็ดได้แต่อันผัดกะเพรากับทอดไข่ทอดไข่กับทอดบ่แซ่บผัดกะเพรากับผัดบ่แซ่บ
ว่าเป็นจั่งใดป้าทอดไข่บ่แซ่บนี่
แต่กิน จักจังใดดอกแต่ป้าก็กินได้นะลูกอืมเฮ็ดเองกินเองนั่นแหละป้าถึงว่าคันเฮาเฮ็ดให้ผู้ใดกินป้าเฮ็ดกินให้ผู้อื่นกินนำบ่ได้ดอกเพราะป้าเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นโอ้เดือดแล้วบัดนี้
เดือดแล้ว มาบัดนี้
อืม
เดือดแล้วก็มามาใกล้ๆพี่ตากล้องมื้อนี้สาวแหล่บ่อยู่เด้อค่ะเพิ่นไปเฮ็ดธุระเพิ่นเพิ่นเมือบ้านมื้อนี้
อืม
ก็เลยได้ตากล้องจำเป็นมา
อ่าเพิ่นน่ะถ่ายได้อยู่ดอก
อ่าอัน แม่นค่ะอันนี้ใส่ผักสดลงไป
อืม
อ่า ใส่ผักสดลงไปแล้วก็ปิดหม้อจักหน่อย แล้วเราก็จั่งมาชิมรสชาติเบิ่งว่า
อืม เอาอะ
มันเป็นจั่งใด มันแซ่บไป มันกินได้บ่ เอาบัดนี้เดือดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เดือดแล้ว
พร้อมตักแล้วบ่ลูกพร้อมตักกินแล้วบ่บัดนี้
พร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวเด้อชิมเบิ่งซะก่อน
อ๋อ
มันกินได้บ่
อ๋อ มันได้รสชาติบ่วะติ
มันสิได้มันสิได้เฮ็ดจั่งใดมันสิได้ไปต่อหรือพอส่ำนี้
<laughs>
อืมได้แล้ว
แซ่บแล้ววะติได้แล้ว
แซ่บแล้ว
เอากระตักใส่ถ้วยอ๋อปรุงอีกดิ
เดี๋ยว อันเติมขอเติมความนัวอีกจักหน่อยค่ะ
อืม
มันไม่นัวเท่าไหร่
อืม
แล้วเสร็จแล้วค่ะพี่น้องสูตรมันบ่ตายตัวดอก
ป้าละ น้องแมน
เฮาก็ซิมเอาแล้วแต่แล้วแต่เฮามักเนาะรสชาติ
จ้า จ้า
เฮาก็รู้แล้วเนาะว่าเครื่องปรุงอ่ะมันมีอิหยังแหน่
แมนอีหลี อื
เฮาก็ใส่
ม
ลงไปซะก่อนใส่ทีละหน่อย
อืม
แล้วก็ชิมเอาแล้วแต่เรือนเรือนไผเรือนเฮาถูกปากไผถูกปากเฮาเนาะจั่งซี้
รสมักรสชาติแบบใดแม่นบ่ลูกอืม
แม่นค่ะมักรสชาติแบบใดก็ก็ปรุงเอาจั่งซี้นะสูตรมันบ่ได้ตายตัวดอก
อืม อืมจ้า
เพราะว่าอาหารเนี่ยมันพลิกแพลงได้ตลอดเวลาผู้นั้นมักใส่จั่งซี้ผู้นี้มักใส่จั่งซั้น
อืม อืมคือดีแท้
คือมื้อนี้เราเฮ็ดแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มลางคนอาจจะมักหมูมักเนื้อก็ได้ค่ะใส่ได้เบิดเพราะว่าอาหารมันบ่ได้มีสูตรตายตัว
อืม อืมจ้าโอ้ยคือเก่งแท้ฟังเว้าแล้วม่วนนี่แหละป้าถึงมักเบิ่งอันพวกอันน้องพวกหลานเฮ็ดกับข้าวจังซี่แหละฟังบรรยายฟังเว้าแล้วก็ม่วนไปนำ
<laughs> เรียบร้อยจ้าอ้าวตักพร้อมเสิร์ฟบัดนี้
อ่าตักใส่ถ้วยเบิ่งมาเนี่ยอ่าตักใส่พร้อมเสิร์ฟอ่าเบิ่งหน้าตาสิเป็นจังไดเนาะบัดนี้แกงส้มหลานข่อยแหมเพิ่นแม่นเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเป็นตากินแหมเบิ่งอ๋อปลาละสะอ่อนอืมโอ้เป็นตากินเนาะหน่อไม้ก็หน่อไม้เฮ็ดเอง
เอาไว้เฮ็ดเองค่ะบ้านๆ
อืมโอ้ยหน้าตาเป็นตากินเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องใส่ยกเบิ่งงัดอันนั้นโอ้ยนี่เด้หน้าตากับข้าวของหลานนั่นสาวเฮ็ดให้กินจ้าพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังไดเป็นตากินบ่อืมเก่งทุกอย่างเอาโลดเล็บก็เฮ็ดเป็นกับข้าวก็เฮ็ดเป็นเพลงก็ฮ้องม่วนจ้าแม่นี่ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้กันเด้อจ้าฝากในจ้าช่อง YouTube บ้านเสาวนีชุนเกเอสบ้านเสาวนีกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แม่นี่แน่เด้อจ้าฝากหลานสาวจากคนแน่จ้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย